สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทยขอนำแฟนมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชรประจำวันอาทิตย์ที่ 16 มิถุนายน 2567 นะครับรายการนี้แข่งขันกันที่เวทีมวยราชดำเนินเริ่มแข่งขันในเวลา 18 นาฬิกาและก็จะมีการถ่ายทอดสดทางททบ 5 ในเวลา 18 นาฬิกาเช่นกันนะครับ ไปดูกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดประจำสัปดาห์นี้พิกัด 122 ปอนด์เป็นการเจอกันระหว่างทัพหลวงอเมืองชุมแพเจอกันกับ ชันชัยชอเกตวีนานะครับเจ้าทัพหลวงมวยจากจังหวัดขอนแก่นอายุ 18 ปี 272 เซนติเมตรซ้อมที่ค่ายมวยอเมืองชุมแพเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีเตะต่อยแม่นคมวงในแทงเข่าป้อมตีรุนแรงนะครับมีหมัดมีศอกสลับต้นๆลุ้นนับลุ้นน็อกได้ล่าสุดแพ้น็อกยก3ไม้สเงินสอยิ่งเจริญการช่างที่ราชดำเนินเมื่อวันที่ 21 เมษายน 2567 ต่อย 124 ปอนด์แล้วก็ชนะน็อกยก 2 เพชรเจริญชัยนายกเอท่าสราที่ตะวันนาบางกะปิเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 ต่อย 122 ปอนด์ส่วนชาญชัยชอเกียรติวินา มวยประเภททรงจังหวะฝีมือดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงวงในปั้มตีสู้นะครับมีหมัดมีศอกสลับล่าสุดชนะคะแนนยอดวิชาศักดิ์แสนพลที่ราชดำเนินเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2567 ต่อย 122 ปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนพลอยลุงเพชรเพชรเจริญที่ราชดำเนินเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2567 ต่อย 122 ปอนด์สำหรับคู่นี้นะครับทรงสไตล์ คล้ายกันลุ้นนับลุ้นน็อกได้ทั้งคู่มุมมองผมชอบที่ชาญชัยชอเกียรติวีนากันหมัดกันศอกได้โอกาสเป็นผู้ชนะค่อนข้างสูงจะเป็นฝ่ายชนะทัพหลวงอเมืองชุมแพครับ ต่อกันที่คู่ที่2พิกัด100 ปอนด์เป็นการเจอกันระหว่างยอดกันช้างนครศรีเจอกันกับอเล็กยอดยุทธมวยไทย ยอดกันช้างนครศรีมวยจากนครศรีธรรมราช16 ปี 162 เซนติเมตรซ้อมค่ายมวยสภูมิพัฒน์เป็นมวยเข่าเปิดเกมเดินจับในล็อกลัดตีเหนียวขวางหน้าแทงยัดไส้แรงปลายแข็งแกร่งวงนอกมีเตะมีต่อยบู๊สู้มีให้ตลอดนะครับล่าสุดแพ้คะแนนบนพระรามสิทธิเพชรฉลุกันที่ช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่ 14 เมษายน 2567 ต่อย 103 ปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนโจโฉยูฟ่าบูมเด็กเซียนที่อ้อมน้อยครับเมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2567 ต่อย 95 ปอนด์ส่วนอเล็กยอดยุทธมวยไทยนะครับมวยชาวฝรั่งเศสอายุ 15 สูง 165 ซ้อมสิงห์บาททองเป็นมวยอาวุธครบเครื่องนะครับมีทุกลูกได้ทั้งนอกได้ทั้งใน สาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงวงในขวางหน้าแทงดีเข่าในลัดตีรุนแรงฟันศอกอันตรายล่าสุดชนะคะแนนศิลาชัยดาบชาญกองปราบที่ช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2567 ต่อยไว้ 45 กิโลกรัม สำหรับคู่นี้นะครับเป็นมวยรุ่นใหม่ไฟแรงอนาคตไกลทั้งคู่มุมมองผมชอบที่อเล็กยอดยุทธมวยไทยนะครับอาวุธหนักแรงกว่าหลากหลายกว่าจะชนะยอดกันช้างนครศรีครับ คู่ที่3รองคู่เอกทีเดชช้างนครศรีเจอกับท็อปกันลูกเจ้าพ่อลงต้มในพิกัด119 ปอนด์เจ้าธีรเดชช้างนครศรีหรือว่าอำนาจเดชสิทธินายกโมดมวยนครศรีธรรมราชอายุ 20 สูง 165 ซ้อมสภูมิพัฒน์เป็นมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นหนึบนะครับเปิดเกมเดินเตะสายต่อยสายนำวงในปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้มีฮึดตลอดไปแข็งแกร่งแข็งแรงมีหมัดมีศอกเสริม ล่าสุดแพ้คะแนนพยัคฆ์สุรินทร์พุ่มพันธ์ม่วงที่ราชดำเนินเมื่อวันที่ 28 เมษายน 67 ต่อย 118 ปอนด์ชนะคะแนนเพชรตาปี PU ผ้าใบที่ราชดำเนินเมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2567 ต่อย 118 ปอนด์ส่วนท็อปกันลูกเจ้าพ่อลงต้มนะครับ มวยจากโคราชอายุ 22 สูง 165 ซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์เป็นมวยสายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงวงในมีปั้มตีสู้ป่าไปลุ้นนับลุ้นน็อกได้นะครับต้น ล่าสุดชนะคะแนนก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ที่ช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2567 ต่อย 118 ปอนด์สำหรับคู่นี้กระดูกประสบการณ์ใกล้เคียงกันนะครับ มุมมองผมชอบที่ธีรเดชช้างนครศรีนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงไปแข็งแกร่งกว่าจะชนะเท่ากันลูกเจ้าพ่อโลงต้มครับ ปิดท้ายกันที่คู่เอกประจำสัปดาห์นี้ ราชเดชเทียนมวยไทยเจอกับฉัตรพลอยสอภูสวัสดิ์ในพิกัด 121 ปอนด์เจ้าราชเดชมวยอุตรดิตถ์อายุ 23 สูง 170 ซ้อมที่ค่ายมวยเทียนมวยไทยเป็นมวยสายฝีมือครบเครื่องคล่องแคล่วนะครับตั้งรับจับทางดักเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงนะครับวงในมีขวางแทงมีหมัดมีศอกเสริมฉลาดหลักเหลี่ยมเชิงมวยดีนะครับออกอาวุธรวดเร็วล่าสุดแพ้คะแนนฤทธิเดชปอกระลวกที่อ้อมน้อยเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2567 ต่อย 121 ปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนพยัคฆ์อุดรพุ่มพันธ์ม่วงที่ช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่ 7 เมษายน 2567 ต่อย 124 ปอนด์ส่วนทางด้านฉัตรพลอยสอพลสวัสดิ์ 26 ปีสูง 169 เซนติเมตรมวยกรุงเทพนะครับซ้อมค่ายมวยแสงมรกตเป็นมวยเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงต่อยมานานประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธคล่องแคล่วครบเครื่องหลากหลายนะครับดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงดีมีหมัดมีศอกเสริมนะครับเหลี่ยมตัวดีการผ่านมวยดีกว่าแต่ว่าเป็นมวยประเภทถอยมากไปนะครับเป็นมวยประเภทถอยมากไปแล้วก็ออกอาวุธน้อยไปนิดนึงล่าสุดเสมอกับฤทธิเดชกอการลวกที่ดอนเมืองเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2567 ต่อย 120 ปอนด์แพ้คะแนนปานเทพวีเคเขาใหญ่ในศึกมวยดีวิถีไทยเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2566 ต่อย 123 ปอนด์สำหรับคู่นี้นะครับมุมมองทัศนะผมชอบที่ฉัตรพลอยสอพูลสวัสดิ์ถึงแม้ว่าฟอร์มโดยรวมไม่ค่อยดีนะครับแต่จังหวะฝีมือดูหลากหลายกว่าแล้วก็เหลี่ยมตัวดีกว่าจะชนะราชเดชเทียนมวยไทยครับ3ตัวชอบให้แฟนมวยไปลุ้นไปเชียร์กันตัวแรกชอบที่ชันชัยชอเกตวีนาคู่แรกจะชนะทัพหลวงอเมืองชุมแพตัวที่2ให้ไปที่อเล็กยอดยุทธมวยไทยจะชนะยอดกันช้างนครศรีตัวที่3ชอบที่ฉัตรพลอยสอพูลสวัสดิ์จะชนะราชเดชเทียนมวยไทยขอบคุณแฟนมวยทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องทีเด็ดมวยไทยไว้ด้วยนะครับเผื่อเราทำคลิปครั้งหน้ามันจะได้แจ้งเตือนสวัสดีครับ